รถคันนี้เนี่ย มันเหมาะกับฉันเปล่าวะ
เหมาะสมที่สุดแล้วครับหัวหน้า คันนี้สามารถจะวิ่งได้ครับ
รถมันก็ต้องวิ่งได้สิวะ
แต่คันนี้วิ่งได้เร็วที่สุดครับผม
อ้าวนี่มันในแก๊งเป็ดโปเกมอนนี่หว่า
อ้าวไม่ได้เจอกันนานเลยนะแก๊งไลออนคิง
มันว่าลูกพี่เป็นซิมบ้าเหรอครับผม แน่ระวังลูกพี่ฉันเนี่ยรวบรวมจักระแล้วไปทิ่มหัวหน้าแกนะเว้ย
โอ้มึง
Shut up Shut up your mouth
ยังไง
หัวหน้าเองกับหัวหน้าข้าเนี่ยมาดวลกันดีกว่า
เอาไหมเล่า
ใจเย็นๆก็ได้ไม่ต้องรีบ มึงปรึกษากูอย่างไง
ลูกพี่ฉันบอกว่าลูกพี่ฉันไม่กลัวใครเว้ย
กูจะมาดูรถ
ลูกพี่ฉันว่า ลูกพี่ฉันจะยกรถทุ่มใส่หัวหน้าแกให้ดู
ทุ่มรถเลยเหรอ
ถูกต้อง
เด็กๆว่ะ
ยังไงอ่ะ
ลูกพี่ของฉันเนี่ยรถลอยมาใช่ป่ะ
เออ
ปล่อยใยเนี่ย โยนไปนู่นแล้วนะ
กูไม่ใช่ยอดมนุษย์มึงก็พูดไปเรื่อย ใจเย็นๆนี่
ลูกพี่แกเป็นสไปเดอร์แมนหรือไงวะถึงลูกพี่แกจะปล่อยใยรถไปลูกพี่ฉันก็บินไปเอารถกลับมาได้เว้ย
กูไม่ใช่ซุปเปอร์แมน ไอ้ไอ้หนวดเอ้ย
แต่ก่อนหัวหน้าของเองเนี่ยจะบินไปเอารถมาเนี่ยลูกพี่ของฉันเนี่ยสามารถจะเตะลูกพี่แกเนี่ยหมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วเลย
พูดอะไรถามหน่อย
พี่เอาเลยเอาเลยลูกพี่
อย่าเลย ลูกพี่
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกพี่เอาเลยกลัวอะไรล่ะโอ้ย
เอาเลยลูกพี่
ฉันว่าการแก้แค้นร้อยปีไม่มีสาย วันเนี้ยเราแยกย้ายก่อนเถอะ ไปป่ะไปเถอะ มึงอะไปกันมาเลยไปเช่าการ์ตูนดูกันสองคนเลยมึงอะ
ไปบ้านฉันป่ะ
ไปเล่นอะไรอ่ะ
ฮะ เล่นเกมเพียบเลย
วินนิ่งมาละ
อะไรฮะ
วินนิ่งมาละ
วินนิ่งมันเอาไปแล้ว
ต้องอะไรวะ
วินนิ่งมันเอาไปแล้ว
ต้องอะไรช่วงนี้
เตอร์ติเตอร์ติ
เอาวะล่ะ เอาไปแล้วไปแล้วฉันชอบฉันชอบเออเออ